ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนชาว Vazup ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่นะครับใครที่มาใหม่นะครับก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะพาคุณเนี่ยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครมากยิ่งขึ้นและในวันนี้ครับอีกเช่นเคยครับเราก็มีตัวละครที่น่าสนใจกันมาอีกแล้วแต่ก่อนที่จะไปชมกันนะครับผมมีเรื่องอยากจะรบกวนเพื่อนๆนิดหน่อยครับช่วงนี้นะครับผมทำ TikTok Facebook Reel แล้วก็ YouTube Short ด้วยรบกวนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับฝากติดตามช่อง Vazup กันด้วยนะครับทุกช่องทางเลยและเรื่องราวในวันนี้ล่ะเป็นเรื่องอะไรต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวในวันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับและใครที่เป็นแฟนหนังแอคชั่นของป๋าเจสัน สเตแธมไม่ควรพลาดเลยครับเพราะว่าเรื่องราวในวันนี้ครับเราจะเล่ากันแบบถึงพริกถึงขิงเลยครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้มันไม่ใช่แค่การรีวิวหนังธรรมดาทั่วไปนะครับแต่มันคือแฟ้มข้อมูลของชายที่โลกพยายามที่จะลืมชายผู้เปรียบเสมือนกับปีศาจที่หลับไหลอยู่ใต้ประภาคารร้างกลางทะเลคลั่งเขาคือ Michael Mason จากภาพยนตร์ Shelter หรือในชื่อภาษาไทยละห่ำว่าคลั่งนรกหลบตายวันนี้ Vazup จะพาทุกคนดำดิ่งลงมาในจิตใจของชายคนนี้และจะย้อนกลับเวลาไปดูตั้งแต่จุดกำเนิดของเขาบาดแผลในจิตใจและวินาทีที่เขาตัดสินใจที่จะทิ้งตัวตนเก่าของเขาไปเรื่องราวในวันนี้ครับเราจะพยายามไม่สปอยให้ได้มากที่สุดเราจะไม่เปิดเผยเกี่ยวกับข้อมูลตอนจบและก็หักมุมต่างๆของหนังเรื่องนี้เพื่อให้เพื่อนๆเอาข้อมูลของตัวละครที่เราเล่ากันในวันนี้ไปเสพเกี่ยวกับหนังให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นให้มันมีอรรถรสที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกและสำหรับใครที่ดูมาแล้วและกลับมาฟังคลิปนี้แน่นอนครับว่าคลิปนี้จะทำให้คุณรู้จักตัวละครตัวนี้มากยิ่งขึ้นแน่นอนเตรียมตัวให้พร้อมครับหายใจให้ลึกและผมจะขออนุญาตพาทุกๆคนลงไปในหลุมหลบภัยของชายผู้เงียบขรึมคนนี้กัน เพื่อนๆครับเวลาเราพูดถึงฮีโร่หรือว่าตัวละครเอกเรามักจะอยากรู้วันเดือนปีเกิดของชายคนนี้ใช่ไหมครับบางทีเราก็อยากจะรู้ว่าบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเนี่ยคือที่ไหนแต่สำหรับ Michael Mason คนนี้นั้นข้อมูลตรงนี้มันกลับว่างเปล่าครับผมพยายามที่จะพลิกแผ่นดินหาข้อมูลเจาะลึกจากทุกแหล่งข่าวเพื่อที่จะตามหาวันเดือนปีเกิดของเขาว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันแน่แต่สิ่งที่พบมันกลับกลายเป็นคำว่าข้อมูลลับสุดยอดหรือไม่ปรากฏข้อมูลใดๆทั้งสิ้นในทุกๆฐานข้อมูลแม้กระทั่งในแฟ้มลับของ MI6 ในหนังเรื่องนี้ก็ตามข้อมูลส่วนตัวตรงนี้มันน่าจะถูกเผาไปตั้งแต่ตอนเขาก้าวเข้าสู่หน่วยปฏิบัติการลับแต่ว่าซับไม่ยอมแพ้ครับเราจะพยายามวิเคราะห์ตัวละครตัวนี้กันให้ได้มากที่สุดจากใบหน้าและประสบการณ์อันโชกโชนของป๋าเจสัน สเตแธมในเรื่องนี้บวกกับไทม์ไลน์ที่เขาหนีคดีมากว่า10 ปีและเคยรับใช้ชาติมาก่อนหน้านี้อีกหลายปีเป็นไปได้สูงว่า Michael Mason คนนี้น่าจะเกิดในยุคต้นๆปี 1970 อาจจะประมาณปี 1972 หรือ 1975 ประมาณช่วงนั้น ซึ่งทำให้เขาน่าจะมีอายุราวๆประมาณ 50-54 ปี ในเหตุการณ์หนังปี 2026 แม้จะระบุไม่ได้ว่าบ้านเกิดเมืองนอนของเขามาจากไหน แต่สำเนียงแน่นอนครับเป็นเอกลักษณ์มากๆ พฤติกรรมการกินที่เป็นข้าวต้มแบบอังกฤษจ๋าๆอีก และสังกัดเดิมของเขาก็คือ SBS ของกองทัพอังกฤษ ยืนยันได้ 100% เลยครับว่าเขาคือลูกหลานของสหราชอาณาจักร อาจจะเติบโตในย่านของชนชั้นแรงงาน เพราะว่าชื่อสกุลว่าเมสัน ซึ่งมันก็อาจจะสื่อถึงช่างก่ออิฐที่สมบุกสมบันประมาณนั้น แต่ถึงยังไงครับ ข้อมูลได้ถูกระบุเอาไว้ว่าเขาคือเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่น้อง นี่คือคุณสมบัติทองคำที่หน่วยงานลับต้องการเป็นอย่างมาก เพราะชายคนนี้ตายไปก็ไม่มีใครถามหา และความโดดเดี่ยวนี่แหละครับ คือเพื่อนสนิทคนแรกของเขา ในชีวิตของเมสันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเติบโตมาด้วยตัวคนเดียว เขาเข้ากองทัพเหมือนกับการหาบ้าน เขาเริ่มต้นอาชีพทหารในสังกัดกองเรือของอังกฤษ และด้วยความบ้าดีเดือดและทักษะการเอาตัวรอด เขาผ่านการคัดเลือกเข้าสู่หน่วย SBS ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าหน่วยนี้เนี่ยโหดและดิบกว่า SAS ในแง่ของการรบทางน้ำและการแทรกซึมเป็นอย่างมาก และความเก่งนี่แหละครับ จึงไปเตะตาของชายที่มีชื่อว่ามานาฟอร์ดเข้า ชายคนนี้นะครับเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองที่กำลังมองหาอาวุธส่วนตัวอยู่ และนี่แหละครับคือจุดที่เรื่องราวความ dark มันเกิดขึ้น เพราะว่าเมสันถูกดึงเข้าไปในหน่วยที่มีชื่อว่า Black Kite ชื่อนี้นะครับมีความหมายว่านกเหยี่ยว Black Kite เป็นนกนักล่าที่ปรับตัวเก่งเป็นอย่างมาก กินได้ทั้งของเป็นและก็ของตาย สื่อถึงภารกิจของชายคนนี้ที่ต้องคอยเก็บกวาดสิ่งที่สกปรกที่รัฐบาลไม่อยากให้ใครรู้ ในหน่วยของเมสันครับไม่ใช่มีแค่ทหาร แต่อาจจะมีโกลเด้นบอยด้วยที่เป็นลูกรักของมานาฟอร์ด หน้าที่ของเขาก็คือลอบสังหารก่อวินาศกรรมแล้วก็ทำงานนอกกฎหมาย ไม่มีตัวตน ไม่มีสังกัด ไม่มีตัวตนทางกฎหมาย เขาอาจจะทำภารกิจนับไม่ถ้วนฆ่าคนมาแล้วมากมาย โดยที่เขาไม่เคยตั้งคำถามเลยซ้ำ จนกระทั่งเรื่องราวมาถึง 10 ปีก่อนเหตุการณ์ในหนังครับ ภารกิจของเขาก็คือ สังหารนักวิทยาศาสตร์ชาวอิหร่านที่แปรพัก ลองคิดภาพตามนะครับ นักวิทยาศาสตร์คนนี้หนีตายมาหาอังกฤษ ให้ข้อมูลนิวเคลียร์ที่เป็นประโยชน์ แต่เพราะว่าเกมการเมืองเบื้องบนครับ การที่เขายังมีชีวิตอยู่มันยุ่งยากเกินไปกว่าที่จะทำให้เขาตาย มานาฟอร์ดสั่งเก็บแต่เมสัน ตอนที่เขาเล็งผ่านศูนย์กล้องอยู่นะครับ เขากลับเห็นความบริสุทธิ์ครับวินาทีนั้นเอง ความเป็นคนของเขาที่มันถูกฝังลึกมันตื่นขึ้นมาครับ ความเป็นนักฆ่าของเมสันปฏิเสธคำสั่ง เขาเลือกที่จะไม่ยิง และนั่นคือการประกาศสงครามกับเจ้านายตัวเอง เมื่อรู้ว่าชะตาจะขาดครับ เมสันก็เลยทำในสิ่งที่เขาถนัดที่สุดก็คือการหายตัวไป เขาจัดฉากการตายของตัวเองขึ้นมา และทิ้งชื่อ Michael Mason ไป ให้กลายเป็นเพียงแค่ฝุ่นธุลีในประวัติศาสตร์เท่านั้น และหนีไปในความว่างเปล่า เหตุการณ์ในหนังเริ่มขึ้นตรงที่เมื่อพายุลูกใหญ่กำลังถล่มเกาะอยู่ มันไม่ใช่แค่พายุธรรมชาติครับ แต่มันคือสัญญาณแห่งความวุ่นวายที่กำลังจะเข้ามาหาเขาในอีกไม่ช้า เจสซี่กับลุงเอาของมาส่งให้ แต่เรือสู้คลื่นไม่ไหวครับพลิกคว่ำกลางทะเล เมสันเห็นเหตุการณ์จากประภาคาร วินาทีนั้นเขาจึงต้องเลือกครับว่าอยู่แบบเงียบๆรักษาความลับต่อไป ปล่อยให้ตัวของเขาตายไป หรือจะกระโดดลงไปช่วย และเสี่ยงต่อการเปิดเผยตัวตน ความเป็นฮีโร่อยู่ในสายเลือดของเมสันครับ เขาก็โจมลงไปในทะเลบ้าคลั่งนั่นว่ายน้ำฝ่าคลื่นยักษ์ไปช่วยกับเจสซี่ที่เธอติดอยู่ในเชือกได้สำเร็จ แต่ความน่าเสียดายมันก็ทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะช่วยทุกคนได้ เมสันแบกร่างอันสะบักสะบอมของเจสซี่ขึ้นมาบนเกาะ และวินาทีนั้นคือจุดจบของความสงบสุขโดยสิ้นเชิง เจสซี่รอดมาได้ แต่ข้อเท้าของเธอแพลงแล้วก็ติดเชื้อ ยาบนเกาะไม่พอ เมสันจำเป็นต้องพาเรือเข้าฝั่ง เพื่อที่จะไปซื้อยา เขาพยายามระวังตัวที่สุดเลยครับ ใส่หมวกกดต่ำเดินก้มหน้า แต่โลก 2026 ครับมันอยู่ยาก กลุ่มวัยรุ่นสาวๆกำลังยืนถ่ายรูปใน TikTok ด้วยกล้องสมาร์ทโฟน แต่ทว่าครับกล้องสมาร์ทโฟนมันจับหน้าเพียงแค่เสี้ยววินาทีของเมสันและอัปโหลดขึ้นคลาวด์ทันที ตัดภาพไปที่ลอนดอนครับ รัฐบาลอังกฤษภูมิใจนำเสนอเทีย มันคือ AI อัจฉริยะที่เข้าถึงกล้องวงจรปิดและโซเชียลมีเดียทุกที่ทุกตัวในประเทศ ระบบประมวลผลทันทีเลยครับ Michael Mason แต่เดี๋ยวก่อนครับ ข้อมูลที่จะขึ้นมามันไม่ใช่ข้อมูลวีรบุรุษนะครับ แต่มันคือข้อมูลของก่อการร้ายครับ เพราะว่ามานาฟอร์ดได้แก้ไขประวัติศาสตร์ของชายคนนี้ให้เขากลายเป็นศัตรูของรัฐบาลทันที และเมื่อพิกัดถูกเปิดเผย ศัตรูเก่าอย่างมานาฟอร์ดก็ไม่รอช้า เขาต้องการปิดปากเมสันเพื่อรักษาความลับของแบล็คไคท์คำสั่งถูกส่งไปให้กับโรเบอร์ตาหัวหน้า MI6 คนปัจจุบัน หลังจากนี้นี่แหละครับ คือความมันมากมายที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆไปติดตามกันดูเลยครับ เพราะว่ามันมันจริงๆ การต่อสู้ในครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การหนีตายนะครับ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง ทั้งในรูปแบบของอดีตพวกพ้อง และก็ศัตรูตัวฉกาจตัวใหม่อย่างวอล์กแมน เมสันจะเอาตัวรอดจากเกาะนี้ได้ไหม เขาต้องปกป้องเจสซี่จากเงื้อมือองค์กรระดับพระกาฬแบบนี้ได้หรือเปล่า และความแค้น 10 ปีของเขาระหว่างเขาและก็มานาฟอร์ดจะจบลงแบบไหน ต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองครับ แต่แน่นอนครับว่าจะพิสูจน์ทั้งทีมันก็ต้องพิสูจน์แบบเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ผมแนะนำเลยครับว่าไปดูที่เมเจอร์ครับ ไปดูที่เมเจอร์เลยสบายๆครับ ผมไปดูมาทุกทีครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ สนุกๆครับ หนังเรื่องนี้สนุกมาก ดูเมเจอร์ก็ยิ่งมันเข้าไปใหญ่เลยครับ ตุมตามตุมตามนะฮะ ถึงไงครับ ก่อนจะจากกันนี่แหละครับเพื่อนๆ เรื่องราวของตัวละครที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะครับ จากหนัง The Shelter ในปี 2026 นี้ หวังว่าแฟ้มลับฉบับนี้จะทำให้ทุกๆคนดูหนังได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยจะไม่เสียอรรถรสไปด้วย แต่อย่าลืมครับก่อนจะจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบตัวละครตัวนี้เพราะอะไรนะครับมาแชร์กันหน่อยครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ